สวัสดีครับ อู่ช่างหนึ่งนะครับ ก็มาต่อด้วย Aerox คันนี้นะครับ ที่ว่าไฟโชว์นะครับ ก็ทำการ แก้ไฟโชว์เรียบร้อยนะครับ ก็ทำการ ล้างทำความสะอาดชุดมัดไฟนะครับ บริเวณพันเซอร์นะครับ แล้วก็ มาแก้ปลั๊ก นะครับ แก้ปลั๊กมีรอยปลั๊กไหม้นะครับ อันนี้ก็ผมทำการหุ้มฉนวนกันความร้อนนะครับ อยู่ด้านใน แล้วก็หุ้มด้วยท่อ กระดูกงูนะครับ เก็บงานอีกทีหนึ่งครับ แล้วก็ทำการแยกสายเป็นอิสระนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ ไม่ได้เป็นการแก้ที่ถาวรนะครับ เพราะว่า รุ่นนี้นะครับ มักจะมีปัญหาเรื่องปลั๊กมัดไฟไหม้นะครับ แต่อันนี้จะดีกว่าเดิมตรงไหนครับ มาดูกัน ก็หนึ่งถ้า ของเดิมนะครับ เวลาช็อตนะครับ สายสองสายสามารถ ชนกันนะครับ มันก็สามารถช็อตได้นะครับ เวลามันไหม้แต่ถ้าอันนี้นะครับ สายไหม้สายหนึ่งนะครับ มันไม่สามารถมาชนกันได้นะครับ ถ้าสายไม่ขั้วหรือ ปลั๊กไม่หลุดออกจากกันนะครับรถก็สามารถไปได้ต่อนะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ปลั๊กไหม้สายไหนก็แค่แก้แค่สายนั้นนะครับ สามารถต่อตรงได้เวลายามฉุกเฉินนะครับ เรามาดูกันนะครับ หลังจากการแก้นะครับ เราก็ให้ตัวเป็นอิสระนะครับ ก็เดี๋ยวเราสตาร์ทให้ดู โค้ดไม่มีนะครับ ทีเดียวติดเลยนะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ หรือได้สาระดีๆ ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ และกด Subscribe ติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ